เอาสู้หลงได้ไหม เวอร์ชั่น ใหม่กับเวอร์ชั่นเก่า โน่นเห็นไหม โอ้เขาสบาย เขาได้ทางแข็ง นี่เจอ หก ดี สิบหก เข้าไป อ่ะ Doosan ครับ ปั๊ม เค ห้า วี ครับ รุ่นนี้ก็ ผู้มาก่อนการ ช่วงแปดปีที่แล้วนะครับ รุ่นนี้ใช้ดีมาก มัน จำลิฟต์แล้วครับตอนนี้ ติดกระโปรงเรียบร้อย เอาคันนี้ก็วิกเตอร์ครับห้าร้อย ต้องลากเกียร์ต่ำขึ้นเลยนะครับไม่ไหวครับ อ่ะคันนี้ก็ยังคาอยู่ นะครับ ตรงนี้ก็จะ ก็จะเป็นแจ็คพอตครับตรงนี้เพราะว่าจะเป็นคลองน้ำครับ Doosan ครับ ดี เอ็กซ์ สองร้อย เอ นะครับ ยุคนั้นนี่โอ้เขาเคลม ว่าใช้น้ำมัน บี เจ็ด ได้นะช่วงนั้นใช่ไหม ตัวนี้ก็มี ปั๊มน้ำมันไฟฟ้ามาให้ด้วยนะครับแล้วก็มีลาย ปิ๊ปิ้งมานะครับ